แหมอย่างหลายบริษัทเนี่ยอย่าง Huawei เนี่ยถูกเรียกว่าโหปิดกั้นถูกเรียกว่า เตะสกัดขามากมายนะแล้วก็ ก็ยัง Huawei ก็ยังพัฒนาตัวเองได้ตอนนี้ Huawei ยังจะสามารถที่จะผลิตชิปที่มันเล็กลงได้แล้วด้วยแล้วก็ผลิตชิปแนวใหม่นะฮะซึ่งอาจจะไม่เหมือนเดิมนะอาจจะไม่ได้ใช้ซิลิคอนเหมือนกับเดิมอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นต้องติดตามกันด้วยจะทำอย่างไรแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้า Huawei กับ ZTE ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมโทรศัพท์ของ ZTE นะ สองบริษัทนี้จะร่วมมือกันในการบุกตลาดโลก มันจะเกิดอะไรขึ้นมาคุยเรื่องนี้ลึกๆครับกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ครับอาจารย์สมภพครับ
ครับ ก็กล่าวได้เลยว่านอกจากสงครามการเงินสงครามการค้าแล้วนะครับสงครามเทคโนโลยี
ครับ
ไม่มีทางที่จะเลี่ยงได้นะของการเผชิญหน้า แล้วก็เขม็งเกลียวเพิ่มมากขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนี่นะฮะ
ครับ
ก็แน่นอนเลยนะ บริษัทชั้นนำของจีนที่ทำเรื่องของ เทคโนโลยีนะฮะก็กล่าวได้เลยไข่ลูกยอดของจีนก็คือ Huawei อย่างที่เรารับรู้กันนะฮะนะครับแล้ว Huawei เองก็ตอนนี้ก็เป็นไงครับก็ไม่กี่วันก่อนเหรินเจิ้งเฟยนะครับ ซึ่งเป็น chairman นะครับอดีตก็ chairman กิตติมศักดิ์นะฮะเพราะตอนนี้เขาอาจจะวางมือโดยเชิงนิตินัยนะฮะทาง พฤตินัยก็ให้ลูกนะครับ ก็ขึ้นมาทำหน้าที่แทนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ให้มี rotation ของ chairman นะฮะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะอย่างตอนนี้ก็มีชื่อคนชื่ออิลิกซูนะฮะนะครับ ซึ่งเป็น chairman หมุนเวียนของ นะครับของ Huawei ในขณะนี้นะครับก็ออกมาให้ข่าวในงานที่ เรียกว่า Expo นะครับเกี่ยวเรื่องการ Expo เกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีนะที่กำลังจัดอยู่เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะครับนะก็มาให้ความเห็นว่า Huawei เองเนี่ยมี แนวทางยังไงในการพัฒนานะครับเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับเรื่องของ IT เรื่องของ AI นะครับทั้งในจีนและก็ระหว่างประเทศด้วยนะครับซึ่งก็ให้ความเห็นไว้น่าสนใจมากนะฮะแต่ที่น่าสนใจยิ่งไปกว่าก็คือความเห็นของเหรินเจิ้งเฟยนะฮะซึ่งเป็นของผู้ก่อตั้ง Huawei เองนะครับเหรินเจิ้งเฟยก็ออกมาพูดไม่กี่วันก่อนว่า อเมริกาไม่ต้องเป็นห่วงนะว่า Huawei เนี่ยจะแซงหน้าสหรัฐอเมริกา ว่า Huawei เองจริงๆแล้วยังล้าหลังยังตามหลังอเมริกาอยู่อย่างน้อย1 generation 1G นะครับ
อ๋อครับ
อาฉะนั้นเขาไม่ได้แซงหน้าหรอกนะแต่ว่าขณะเดียวกันก็บอกก็ได้กล่าวนะครับถึงแม้ไม่ได้แซงหน้าเนี่ย แต่ถ้าเผื่อเรามาดูถึงศักยภาพหรือว่าความได้เปรียบของจีน นะครับที่จะมีโอกาสพังงาดขึ้นมาอยู่ในชั้นแนวหน้านะครับของระบบไอทีโลกเนี่ยมันมีตัวแปรอะไรบ้างครับคุณนุ้ยครับนะครับ
นี่คือไปแล้วครับ
ความเห็นของเหรินเจิ้งเฟยเขาบอกว่า 4-5 ตัวแปรนี่คือสิ่งที่ตัวจีนมีแล้วชาติอื่นอาจจะมีได้ยากกว่านะ ประเด็นแรกคืออะไรครับก็บอกจีนเนี่ยมีแหล่งพลังงานมากมาย นะไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่มาจากซากฟอสซิลนะครับ ต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานทดแทนนะซึ่งจีนเนี่ยเป็นผู้นำเลยใช่ไหมครับนะพลังงานจากแสงแดดก็ดีไอ solar panel ก็ดีพลังงานลมก็ดีพลังน้ำก็ดีพลังงานไฮโดรเจนก็ดีอะไรก็ดีนะ มันก็เลยทำให้พลังงานมีราคาถูกไง พอพลังงานมันมีราคาถูกเนี่ยมันมีผลต่อพัฒนาการของเรื่องระบบ IT และ AI ยังไงครับคุณสุยุครับ
นะครับ
มันก็จะได้เปรียบไงมันก็จะได้เปรียบมากในกรณีของไอ้พ่อเลยครับเพราะว่าเราไปทำไอ้ Data Center เนี่ยเราไปทำเซิร์ฟเวอร์เนี่ยโอ้โหมากินไฟหนักไปครับคุณสุยุครับ
โอ้หนักเป็นเท่ากับหมู่บ้านหมู่บ้านเลยล่ะ
นะสุดๆเลยยิ่งคุณใช้ของ NVIDIA นะครับนะไม่ว่าจะใช้ไอ้ Hopper นะครับแล้วตอนนี้ก็คือ Blackwell นี่แหละครับมันกินไฟสุดๆนะ เพราะฉะนั้นข้อแรกที่ทำให้จีนได้เปรียบในการใช้ ทัพหลวงภายในประเทศตัวเองในการขับเคลื่อนเรื่องของ AI เรื่องของ ก็เรื่องของไอ้ telecom infrastructure อะไรทั้งหลายนี่นะก็เพราะว่ามีความได้เปรียบในแง่ของพลังงานแต่ที่มีมากมายนะครับแล้วก็มีพลังงานที่หลากหลาย ทั้งพลังงานกระแสหลัก <coughs> ดั้งเดิมและพลังงานทางเลือกด้วยนะครับและสองก็เลยครับก็คือประชากรที่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนทวีปขนาดใหญ่ทั้งทวีปก็คือกว่า 1,400 ล้านคนนะครับซึ่งกลายเป็นฐานทั้ง demand supply ที่ทำให้ นะครับทำให้โอกาสในการทำให้การพัฒนาการในเรื่องของ AI ในเรื่องของระบบ IT เนี่ยมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น และตัวที่3ครับก็คืออะไรครับ ก็คือการที่จีนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ supply chain ของไอ้ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวพันกับเรื่อง AI เรื่อง IT ไงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกฮาร์ดแวร์ทั้งหลายนี่นะฮะนะครับเราดูสิครับมีอะไรบ้างที่มันไม่ผลิตในประเทศจีนใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับฉะนั้นเมื่อมันเป็นศูนย์กลางของคลัสเตอร์มันเป็นศูนย์กลางของ supply chain เนี่ย สิ่งที่มันในความได้เปรียบก็คืออะไรครับก็คือ การได้เปรียบจากคำว่า economy of scale การประหยัดจากขนาดเนี่ยเพราะว่าคุณมีความใหญ่โตของไอ้คลัสเตอร์ของ supply chain ในประเทศเนี่ยต้นทุนการผลิตของคุณมันก็จะถูกไงนะเพราะอะไรครับเพราะ fixed cost management หรือว่าการบริหารต้นทุนคงที่เนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าประเทศที่มีสเกลที่เล็กกว่าใช่ไหมฮะนะเพราะคุณสามารถใช้ fixed cost ได้เต็มที่ใช่ไหมครับนะผลิตได้เต็มที่ออกแบบ fixed cost มาออกแบบต้นทุนออกแบบ capacity ของโรงงานมาเป็นไงครับคุณก็สามารถใช้มันได้ ไม่ 100% ก็เกือบ 100% แหละนะฮะนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณมีฐานที่ใหญ่โตมากในแง่ของคลัสเตอร์ในแง่ของ supply chain ไปในประเทศอันมีประชากรที่ใหญ่โตมโหฬารถึงกว่า 1,400 ล้านคนเนี่ยมารองรับใช่ไหมฮะ นั่นคือเรื่องที่3ของคนได้เปรียบ และเรื่องที่4ครับซึ่งโยงถึงหัวข้อที่เราจะพูด กันพิเศษในวันนี้ เหลิงเจิ้นเฟยบอกว่าจีนเนี่ยมีความได้เปรียบเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องระบบ IT และ AI ครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่ 4ครับเมื่อกี้ผมพูดมาแล้ว3เรื่อง
ครับ
เรื่องที่4ก็คืออะไรครับก็คือ ความมีประสิทธิภาพและการพึ่งพาตัวเองได้และการเป็นผู้นำในเรื่องของ telecom infrastructure ไงนะ
อืม
ก็คือไอ้ระบบของไอ้สาธารณูปโภคพื้นฐานด้าน telecom เนี่ยนะครับ Huawei นี่คุมเรื่องอะไรไหมครับนะ Huawei นี่คุมทั้งเรื่องของไอ้บรรดาระบบการติดตั้ง telecom ทั้งหลายทั่วโลก ที่มีสัดส่วน market share เนี่ยไม่น่าจะหนี 30% ใช่ไหมฮะ ถ้ารวม ZTE ด้วยก็กว่า 40% ละนะเกือบครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ Huawei และ ZTE เนี่ยคุมอยู่นะครับนะและ Huawei ไม่ได้คุมเฉพาะไอ้ระบบ telecom infrastructure อย่างเดียวนะครับนะ เขายังคุมอะไรด้วยครับคุณผู้ชมครับที่คุมตามมานะครับ
เลยครับ
ก็คือ telecom equipment นะไอ้เครื่องมือเครื่องใช้ไอ้อุปกรณ์ทั้งหลายที่ใช้ในระบบ telecom เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า Huawei บริษัทเดียวเนี่ยคุมอยู่ 31% ของโลก
โอ้โห
นะ
เยอะนะ
ขณะที่ Ericsson นะครับกับโนเกียซึ่งอันดับ2และ3นี่นะฮะแต่ละบริษัทเนี่ยคุมได้ไม่ถึงครึ่งของที่ Huawei คุมนะในแง่ของไอ้ telecom equipment นะฮะและอันดับ4ก็คือ ZTE และก็เช่นกันนะครับถ้าเอาการควบคุม สัดส่วนตลาดนะครับส่วนแบ่งตลาดโลกเนี่ยนะของทั้ง Huawei และ ZTE ในแง่ของ telecom equipment เนี่ยมันก็มากกว่า 40% ของโลกนะฮะฉะนั้นนี่เองก็คือความได้เปรียบของ Huawei และก็ของ บริษัท telecom ต่างๆของจีนนะฮะรวมตลอดถึง ZTE ด้วยนะเพราะยังมีบริษัทกว่านี้อีกหลายบริษัทใช่ไหมฮะในโลกนี้หลักๆมันก็มีทั้ง Ericsson มีโนเกียและอาจจะมีฟูจิสึบริษัทหนึ่งนะซึ่งค่อนข้างจะเล็กในญี่ปุ่นใช่ไหมครับนะ
ครับ
เป็นไงครับ แล้วพอเขาคุมได้มันไม่ได้แค่คุมได้อย่างเดียวสิ่งที่ Huawei ทำได้ในขณะนี้นะครับถึงขณะที่ เจนเซ่นหวงออกมาเตือนนั่นคือเรื่องอะไรครับคุณผู้ชมครับ
เลย
ก็มาเตือนเรื่องอะไรครับ ก็บอกเนี่ยนะครับจีนในขณะนี้ยิ่งไปปิดกั้นตลาดเขายิ่งไปทำสงครามเทคโนโลยีกับเขานี่นะครับมันยิ่งทำให้จีนเนี่ยสามารถตั้งหลักตั้งตัวได้เร็วขึ้น
อ่า
นะครับและที่ตั้งหลักได้ตั้งตัวได้เร็วขึ้นมันดูได้จากอะไรครับ ดูได้จากผลประกอบการของ NVIDIA ในประเทศจีนครับ เขาบอกในสมัยของโจไบเดนยังเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอยู่เนี่ย ปรากฏว่าไอ้ GPU ของ NVIDIA เนี่ยมันมีสัดส่วนครองตลาดจีนอยู่ถึง 95% นะก็คือเกือบทั้งหมดเนี่ยไอ้ Graphic Processing Unit เวลาคุณจะมาทำ Data Center ทำเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็น Telecom Infrastructure ที่สำคัญนี่นะฮะคุณจะต้องพึ่ง NVIDIA ไง
รวมถึงโน้ตบุ๊กเนี่ยด้วย
แต่ว่าเคยคุมอยู่ 95% ปัจจุบันนี้คุมเหลือเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ
เหลืออะไรครับ
NVIDIA ยังมี market share ยังสูงอยู่นะฮะแต่ว่าเหลือเท่าไหร่ครับจาก 95% ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเต็มที่ 50% นะมันหายไปครึ่งหนึ่งนะฮะนะมันก็เลยทำให้นะครับทำให้ไอ้กรณีของไอ้ชิปสำคัญนะฮะนะของ
โอ้ครึ่งหนึ่ง
NVIDIA ที่ทำได้ที่มันไม่เคยมีคู่แข่งเป็นเรื่องเป็นราวนี่นะฮะตอนนี้เองครับ คู่แข่งที่พังงาดขึ้นมาก็คือบริษัทของจีนเองก็คือที่นำโดย Huawei ไง Huawei เนี่ยเขาพังงาดขึ้นมานะครับแล้วเขาก็บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เป็นความได้เปรียบของ Huawei ขนาดนี้ก็คืออะไรครับ เขาสามารถทำคลัสเตอร์ที่พึ่งพา เรียกว่าที่ของ Huawei และจีนเนี่ยล้วนๆเลย เขาไม่ต้องไปแทบไม่ต้องไปพึ่งจากต่างประเทศเลยนะครับนะ เพราะว่าเวลาที่คุณจะทำไอ้ Data Center เนี่ย หรือว่าการมีเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ใน Data Center เนี่ย สิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ NVIDIA สามารถผูกขาดตลาดได้เนี่ยนะครับก็คืออะไรครับ ก็คือคุณสามารถคุมไอ้ GPU ได้ไง
ครับ
นะไอ้ Graphic Processing Unit เนี่ยนะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นความเชี่ยวชาญของ NVIDIA ซึ่งตั้งต้นมาจากการเป็นบริษัทผลิตไอ้คอมพิวเตอร์เกมใช่ไหมฮะนะฉะนั้นไอ้การ์ดจอเนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญไอ้การ์ดจอมันก็คือ GPU ใช่ไหมครับนะ
ครับ
แล้วทุกวันเนี่ยมันก็จะมีความก้าวหน้ามากนะจาก Hopper เนี่ยก็พัฒนามาเป็นไอ้ระบบของ Blackwell ในขณะนี้นะครับนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย Huawei เป็นไงครับก็พัฒนาของตัวเองขึ้นมาถึงแม้มันยังสู้กับของ NVIDIA ไม่ได้นะครับ ที่ Huawei ทำชิปไอ้ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคล้ายๆกับ GPU เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับ
เรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่านะครับเขาเรียกว่า Huawei Ascend Chip
อืม
นะซึ่งมันพังงาดขึ้นมาทำให้ถึงขนาดที่ นะครับทีมงานของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะ ต้องประกาศทำไงครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องประกาศปิดตลาดของ Ascend Chip เลยนะ ว่าไม่ให้บริษัทอเมริกาแล้วก็บริษัทต่างๆของชาติที่เป็นพันธมิตรกับอเมริกาเนี่ยไปใช้
ใช้
Ascend Chip เพราะว่าตอนนี้ Huawei เนี่ยผลิต Ascend Chip ขึ้นมาอีกสักปี2ปีเนี่ยก็จะผลิตออกมาเป็น mass market ได้เลยนะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วนะครับหลังจากที่เขาพึ่งพาตัวเองในแง่ของไอ้7นาโนไอ้มิเตอร์ของชิปเนี่ยได้แล้วตั้ง2ปีที่ผ่านมาโดยการไปร่วมมือกับไอ้ SMIC หรือว่า SMIC ใช่ไหมฮะนะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตชิปสำคัญที่เป็นที่ทำท่าจะขึ้นมาวัดรอยเท้าไอ้ TSMC ของไต้หวัน ในปัจจุบันนี้นะครับนะ แล้วระบบของ NVIDIA เขาทำระบบของ Huawei ที่เขาทำคลัสเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของไอ้ Data Center นะครับเรื่องของไอ้การใช้เซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆที่เป็นการ ตามการทำ Data Center ซึ่งเขาทดลองที่อันฮุยนะครับมณฑลของจีนทางด้านฝั่งตะวันออกนี่นะครับนะก็ นะครับเขาเรียกว่า เป็นระบบนะครับคุณดูครับ ซึ่งเขาพึ่งพาเทคโนโลยีภายในประเทศเกือบจะล้วนๆเลย
อืม
ที่เป็นเทคโนโลยีของ Huawei นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ Ascend Chip นะครับ <laughs> นะแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเป็นของ NVIDIA เนี่ยเขาเรียกว่า GPU แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นของ Ascend Chip ที่ Huawei ทำนี่ครับเขาใช้ระบบเลยครับคุณผู้ชมครับ
เรียกว่าอะไร
เขาใช้ระบบ NPU ครับ
อ๋อ
NPU มันย่อมาจากคำว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับฐานะที่คุยกับ
NPU ไป
AI ทุกวันนี้นะฮะนะ
NPU คืออะไรอืม
ครับ แต่เห็นว่าคุยกับ AI แล้ว 5-6 ตัวนะครับต้องปิดถึงขนาดต้องปิดโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
NPU มันคืออะไรครับคุณผู้ชมครับ
เออ
ย่อมันคืออะไรครับ NPU ก็คือ Neural Network
อืม
นะครับ
เป็นระบบไอ้ที่ใช้ไอ้ประสาทสัมผัสอะ
นะครับก็คือการ แทนที่เป็น กราฟิกนะครับ Processing Unit เนี่ยนะครับ
กราฟิกอืม
NPU ก็คือ Neural Network Processing Unit นะ
อืม
ซึ่งเป็นระบบเทคโนโลยีของ Huawei เองนะครับที่เขาพัฒนาไอ้ SN chip ของเขาขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้กำลังทดลองเต็มรูปแบบที่มณฑลอันฮุยนะของจีนเองนะครับนะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะร่วมมือกับ ZTE เนี่ยออกมาบุกโลกครับก็บอกว่าในจีนต่อไปนี้มันไม่เพียงพอแล้วต้องออกมาบุกโลกด้วยเพราะอะไรครับ เพราะในโลกเนี่ย ต่างก็ตื่นตัวในเรื่องของ AI ในเรื่องของไอ้ Generative AI เรื่องของ Agentic AI กันทั่วหน้า
ครับ
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันเป็นกระแสโลกในขณะนี้แต่ครั้นคุณจะไปให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างMicrosoft ก็ดี Google ก็ดีหรือว่า Amazon มาทำเนี่ย ราคามันแพงไหมครับคุณธงยศครับ
โอ้แพง ใน ถาม AI ไปแล้ว AI บอกว่า GPU เนี่ยไอ้ NPU เนี่ยนะจะใช้งานระบบที่เป็นเรียกว่าเป็น Age of AI เลยคือจะใช้ Network <laughs> ซึ่งมัน จะเก่งกว่าไอ้ GPU เพราะ GPU มันเก่งแค่งานกราฟิกแล้วก็งานนี่ภาษาแล้วก็แบบทั่วไปนะเออแต่ไอ้
นะครับ
NPU เนี่ยรู้ว่าโอ้ใช้รู้ว่าเป็น network เป็นเครือข่ายเป็นเครือข่ายมากกว่าตรงนี้สำคัญกว่า
ครับครับ
คุ้มมากกว่า
เดี๋ยวว่างๆเราก็มาว่ากันในรายละเอียดอีกทีนะฮะแต่วันแรกเลยครับคือต่อไปนี้
อธิบาย ครับ
ZT Huawei กับ ZTE เนี่ยจะร่วมมือกันในการบุก BRI Belt and Road Initiative Member ครับสมาชิกของ BRI นะฮะเพราะรู้ว่าสมาชิกของ
โอ้
BRI จำนวนมากหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันยังเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยนะอย่างมากก็เป็นประเทศรายได้ปานกลางหรือว่าประเทศที่ค่อนไปทางยากจนยังมีเยอะแยะมากมายแต่ก็จำเป็นต้องใช้อะไรครับต้องใช้ AI ต้องใช้ Generative AI หรือว่าต้องใช้ไอ้ Large Language Model อะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนชาติอื่นฉะนั้นเมื่อเขาจำเป็นต้องใช้เนี่ยนะครับถ้าเขาจะต้องเลือกใช้เขาจะเลือกใช้ของใครครับเขาจะไปเลือกใช้
โอ้ของถูกกว่า
นะเขาต้องเลือกใช้ของถูกกว่าถึงแม้ประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่านะฮะแต่ว่าก็เรียกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับนะถึงว่าแม้ว่ามันจะมีความรวดเร็วหรือว่ามีอะไรต่างๆเรายังสู้กับของ NVIDIA ไม่ได้ก็ตามนี่นะและอันนี้เองมันก็เลยและ รัฐบาลของชาติต่างๆมันก็จำเป็นไงเพราะว่าในโลกทุกวันนี้คุณจะตกรถไฟ AI ไม่ได้ไงถ้าคุณตกรถไฟ AI มันก็จะมีปัญหาใช่ไหม
ครับ
เพราะตอนนี้แม้แต่รัฐบาลของชาติต่างๆมันก็มีคำว่า digital government ใช่ไหมนะรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยนะและคุณจะขับเคลื่อนให้เป็น digital government เนี่ยมันก็ต้องเป็น AI led หรือว่า AI based digital government ใช่ไหมครับ ก็คือมีการเน้นใช้ AI มากๆและการที่คุณจะใช้ AI ได้หรือว่าอย่างยิ่ง ITAI นะครับนะก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อคุณมีความพร้อมของ network ของ infrastructure ไงนะซึ่งเป็นความเชี่ยวชาญของ Huawei อยู่แล้วฉะนั้นต่อไปนี้นะครับสิ่งที่ Huawei จะทำก็คืออะไรครับก็คือ AI led หรือว่า AI based นะครับ นะครับ telecom system นะฮะ เรียกว่า telecom infrastructure นะฮะที่จะไปช่วยติดตั้งไปช่วยอะไรต่างๆให้แก่รัฐบาลนะครับของชาติต่างๆที่มีเงินไม่ได้มากมายก็อาจจะมาขอนะครับขอให้ Huawei นะครับซึ่งมีต้นทุนที่ถูกกว่าเนี่ยไปจัดตั้งให้และนี่คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับนะ
ครับ หมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากเลยครับได้ข้อมูลครบถ้วนครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ